คุณจะทำอย่างไร ถ้าพี่สาวของคุณแย่งคู่หมั้นไปต่อหน้า และคุณต้องตัดสินใจเปิดเผยความจริงกลางงานแต่งของเขาเอง คืนนี้ความลับทั้งหมดจะถูกเปิดเผย สายตาทุกคู่จับจ้องคุณ ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความตึงเครียด และสิ่งที่จะเกิดขึ้นจะทำให้ทุกคนในงานช็อกจนพูดไม่ออก อยากรู้ไหมว่าฉันจะจัดการกับพี่สาวตัวดี และความจริงทั้งหมดอย่างไร คลิกดูวิดีโอเต็มและเตรียมรับความสะใจแบบไม่ทันตั้งตัว งานแต่งงานในค่ำคืนนี้ถูกประดับด้วยแสงไฟสลัวๆและดอกไม้สีขาวที่หอมอบอวลเต็มห้อง เสียงเพลงคลอเบาๆ แต่ในใจของฉันกลับสั่นระริกด้วยความโกรธและเจ็บปวด ฉันมองไปที่พี่สาวของฉันเธอยืนอยู่ข้างหน้าฉันรอยยิ้มที่ดูเป็นมิตรเต็มไปด้วยความเจ้าเล่ห์ คู่หมั้นของฉันยืนอยู่ตรงนั้นด้วยความสับสนมองไปที่พี่สาวราวกับไม่เข้าใจอะไร ทุกอย่างดูเหมือนจะหยุดชั่วคราวเสียงหัวเราะและเสียงพูดคุยกลายเป็นเสียงหึ่งๆในหูของฉัน หัวใจฉันเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆราวกับจะทะลุออกมาจากอก กลิ่นน้ำหอมของพี่สาวฉันผสมกับกลิ่นดอกไม้ทำให้ฉันแทบจะควบคุมสติไม่อยู่ ฉันเดินเข้าไปในงานด้วยก้าวมั่นคง แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความคิดลึกล้ำ ของขวัญที่ฉันเตรียมไว้มันไม่ได้เป็นเพียงแค่สิ่งของธรรมดา มันคือการเตือนบางสิ่งการเปิดเผยความจริงที่ทุกคนไม่คาดคิด เมื่อพิธีเริ่มขึ้นฉันยืนอยู่ใกล้เวทีมือของฉันกำแน่น สายตาของทุกคนจับจ้องมาที่ฉันราวกับกำลังรออะไรบางอย่าง ฉันยิ้มบางๆอย่างเย็นชาแล้วค่อยๆวางของขวัญชิ้นใหญ่ตรงกลางโต๊ะ ทุกคนเงียบสงัดเสียงเพียงแค่ลมพัดผ่านผ้าม่าน คู่หมั้นของฉันเริ่มมองมาที่ฉันด้วยความตกใจ พี่สาวฉันขมวดคิ้ว รู้สึกได้ถึงความไม่ธรรมดาที่กำลังจะเกิดขึ้น ฉันเปิดฝากล่องช้าๆเสียงกล่องดังขึ้นในห้องทำให้ทุกคนหันมามอง ข้างในเป็นเอกสารรูปถ่ายและข้อความที่เปิดเผยความลับบางอย่าง ความเงียบแผ่ซ่านไปทั่วห้องทุกคนไม่กล้าหายใจดัง พี่สาวฉันหน้าซีดมือสั่นราวกับไม่เชื่อในสิ่งที่เห็น คู่หมั้นของฉันยืนตัวแข็ง เขาไม่รู้ว่าควรจะทำอย่างไร ความตึงเครียดพุ่งสูงขึ้นจนแทบสัมผัสได้ ฉันยิ้มมุมปากท่ามกลางสายตาของทุกคนรู้สึกถึงความสะใจที่ซ่อนอยู่ เสียงเพลงยังคงเล่นเบาๆ แต่เหมือนจะเป็นเพียงเสียงประกอบฉากของเหตุการณ์ที่ช็อกทุกคน ฉันถอนหายใจช้าๆ รู้สึกถึงแรงดึงดูดของความจริงที่ฉันเพิ่งปล่อยออกมา พลังแห่งความลับและการเปิดเผยมันรุนแรงเกินกว่าที่ใครจะเตรียมตัวรับมือ สายตาของทุกคนจับจ้องมาที่พี่สาวฉัน น้ำตาเริ่มเอ่อในดวงตาของเธอ ความอับอายความโกรธ และความตกใจปะปนกันอย่างไม่สามารถอธิบายได้ ฉันก้าวถอยหลังเล็กน้อยยืนตัวตรงสัมผัสถึงความเงียบและความว่างเปล่าที่เกิดขึ้นในใจของทุกคน รู้สึกถึงความสะใจที่ซ่อนอยู่ใต้รอยยิ้มของฉัน แล้วสายตาของคู่หมั้นฉันเริ่มเปลี่ยนเขาเหมือนค้นพบบางอย่าง เหมือนเขาเพิ่งเข้าใจความจริงทั้งหมด และความเงียบในห้องก็เหมือนถูกแทนที่ด้วยแรงสั่นสะเทือนของความจริงที่ไม่มีใครคาดคิด ฉันยิ้มอีกครั้งแต่ในใจก็รู้ว่าตอนนี้ยังไม่จบ เรื่องราวยังมีอีกหลายชั้นที่รอการเปิดเผย สายตาของทุกคนในงานจับจ้องมาที่คู่หมั้นของฉัน เขายืนตัวแข็งราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุน มือของเขาสั่นเล็กน้อย แต่ดวงตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและสับสน พี่สาวฉันก้าวถอยหลังรู้สึกถึงแรงกดดันที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เธอพยายามยิ้มแต่รอยยิ้มกลับเหมือนการ์ตูนที่ขาดลมหายใจ ความอับอายจับตัวเธอเหมือนสายไฟร้อนพันรอบตัว ฉันเดินเข้าไปใกล้ๆพิธีการยังคงดำเนินไปราวกับโลกภายนอกไม่เกี่ยวข้อง แต่ฉันสัมผัสได้ถึงความอึดอัดและความตึงเครียดในทุกการเคลื่อนไหว ทุกสายตาที่มองมาที่ฉันเป็นเหมือนดาบที่คอยทดสอบใจฉัน ฉันหยิบไมโครโฟนขึ้นช่วงเวลานี้เต็มไปด้วยความเงียบ ทุกคนรอฟังด้วยความตื่นเต้นและความหวาดกลัว ฉันใช้เสียงเรียบๆแต่เต็มไปด้วยน้ำหนัก นี่คือความจริงทั้งหมดที่ฉันเก็บไว้มานาน เสียงฉันดังขึ้นทำให้ทุกคนสะดุ้ง คู่หมั้นของฉันก้าวเข้าใกล้กลั้นหายใจรอคำตอบ พี่สาวฉันค่อยๆก้าวถอยหลังหวังว่าจะมีทางออก ฉันเริ่มเปิดเผยเรื่องราวทั้งหมด เรื่องการโกหกการทรยศ และความจริงที่ถูกซ่อนเอาไว้ ทุกคำพูดเหมือนดาบคมที่กรีดลงบนความภูมิใจ และความมั่นใจของใครบางคน สายตาของแขกในงานเริ่มเบิกกว้าง บางคนหันไปมองหน้ากันด้วยความตกใจ บางคนจับมือแน่นราวกับไม่เชื่อในสิ่งที่ได้ยิน พี่สาวฉันก้มหน้าลงน้ำตาเริ่มไหล เสียงสะอื้นของเธอดังก้องในห้องจนทุกเสียงอื่นเหมือนถูกกลืนไป คู่หมั้นของฉันยืนตัวแข็ง แต่ดวงตาเริ่มชัดเจนขึ้น เขาเห็นความจริงและความรู้สึกของเขาก็เริ่มเปลี่ยน ฉันถอนหายใจอีกครั้งเหมือนคลายความตึงเครียดที่กดทับ แต่ก็รู้ว่าตอนนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง ความจริงที่ฉันเปิดเผยจะสะเทือนทุกชีวิตที่อยู่ตรงนั้น แขกในงานเริ่มกระซิบกันเสียง เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความตกใจ พี่สาวฉันสั่นเทารู้ว่าไม่มีทางกลับไปเป็นเหมือนเดิม คู่หมั้นของฉันก้าวมาหาฉัน และในสายตาของเขาฉันเห็นคำถามคำตอบ และความเข้าใจทั้งหมด ฉันยิ้มบางๆรู้สึกถึงพลังของความจริงที่ฉันสร้างขึ้น โลกใบนี้อาจดูเหมือนสงบ แต่ความตึงเครียดและความช็อกเพิ่งเริ่มต้น คู่หมั้นของฉันยืนอยู่ตรงหน้าฉันเห็นความลังเลความเจ็บปวด และความสับสนในดวงตาเขา เขาเงียบแต่สายตาของเขาพูดแทนทุกคำพูด แขกในงานเริ่มกระซิบกันเบาๆราวกับกลัวจะรบกวนช่วงเวลาที่กำลังระอุ พี่สาวฉันยังคงยืนนิ่งน้ำตาไหลเป็นสาย รอยยิ้มเก่าที่เธอเคยมีตอนเด็กๆ หายไปหมด เหลือเพียงความหวาดกลัวและความอับอาย เธอพยายามเอื้อมมือไปหาเขา แต่เขาเพียงมองด้วยสายตาที่เธอไม่คุ้นเคย ฉันก้าวเข้าไปใกล้คู่หมั้นมือนิ่งและมั่นคง เสียงเพลงเบาลงราวกับโลกหยุดหมุนเพื่อตอนนี้ ฉันพูดด้วยน้ำเสียงเรียบแต่แข็งแรง ตอนนี้คุณเห็นทุกสิ่งแล้ว คุณเข้าใจทุกอย่างแล้วใช่ไหม เขาไม่พูดอะไรแค่ก้าวเข้ามาใกล้ฉัน แต่การเคลื่อนไหวของเขาเต็มไปด้วยความแน่นอนและความตั้งใจ ฉันรู้สึกถึงแรงดึงดูดความเข้าใจและความร่วมมือที่เขามีให้ สายตาของทุกคนยังจับจ้องมาที่พวกเรา เสียงกระซิบและความตื่นเต้นแพร่กระจายทั่วห้อง ความเงียบในอากาศหนักแน่นเหมือนสายลมที่กำลังพัดแรง ทุกคนรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้น พี่สาวฉันก้มหน้าลงน้ำตาไหลแรงขึ้น เหมือนโลกของเธอกำลังพังทลาย เธอไม่สามารถหลีกเลี่ยงความจริงได้อีกต่อไป ความอับอายและความผิดพลาดของเธอเผยให้ทุกคนเห็น คู่หมั้นของฉันเกื้อมมือมาจับมือฉัน สายตาของเขาเต็มไปด้วยความเข้าใจและความอบอุ่น ความรู้สึกที่ฉันเก็บไว้มานานเริ่มคลี่คลาย เหมือนทุกความเจ็บปวดและการทรยศถูกล้างออกไปด้วยความจริง แขกในงานเริ่มปรบมือเบาๆบางคนก็ยิ้มบางๆ แต่เต็มไปด้วยความประหลาดใจ เสียงโห่เราะบางส่วนผสมกับเสียงสะอื้น ความตึงเครียดและความอึดอัดเริ่มคลี่คลายอย่างช้าๆ ฉันถอนหายใจอีกครั้งรู้สึกถึงความสะใจและความพอใจ โลกอาจจะไม่เหมือนเดิมแต่ฉันรู้ว่าความจริงได้ปรากฏแล้ว และไม่มีใครสามารถปฏิเสธมันได้ พี่สาวฉันก้มหน้าลงรู้ว่าเธอต้องเผชิญกับผลของการกระทำของตัวเอง ฉันยิ้มบางๆรู้สึกถึงความแข็งแกร่งที่เกิดจากความอดทนและความเด็ดขาด คู่หมั้นของฉันยืนอยู่ข้างๆ และตอนนี้ฉันรู้ว่าเราเริ่มต้นใหม่จากความจริงที่ไม่มีใครสามารถปกปิดได้ ฉันมองไปที่พี่สาวด้วยสายตาเย็นชาแต่ในใจไม่ได้โกรธเกลียดทั้งหมด ความจริงทำให้เธออับอาย แต่ฉันรู้ว่าเธอก็เป็นเพียงคนที่ทำผิดพลาด แต่คืนนี้เธอต้องรับผลของการกระทำทั้งหมด จังหวะเวลาที่ฉันคิดว่าจะจบทุกอย่างกลับพลิกผัน เสียงประตูด้านหลังเปิดออกช้าๆแขกทุกคนหันมามอง และชายปริศนาคนหนึ่งก้าวเข้ามาในงานแต่ง เขาไม่ใช่ใครอื่นนอกจากคนที่ทุกคนคิดว่าหายไปนาน ร่างสูงของเขาเต็มไปด้วยความมั่นใจ สายตาของเขาเหมือนอ่านทุกความลับในห้องนี้ออกหมด พี่สาวฉันถึงกับก้าวถอยหลังรู้สึกถึงความกลัวที่แทบจับต้องได้ คู่หมั้นของฉันมองชายคนนั้นด้วยความตกใจและสับสน และฉันรู้ทันทีว่าสิ่งที่ฉันคิดว่าควบคุมได้ ไม่ใช่ทั้งหมด ชายปริศนาคนนั้นยิ้มบางๆแล้วเปิดเอกสารบางอย่างออก ทุกสายตาจับจ้องเอกสารนั้นราวกับมันคือระเบิดเวลา มันเป็นหลักฐานบางอย่างที่สามารถเปลี่ยนทุกอย่างในงานนี้อีกครั้ง ความเงียบปกคลุมทุกมุมของห้อง ทุกคนแทบไม่หายใจ หัวใจฉันเต้นแรงราวกับกำลังแข่งกับเวลาที่จะระเบิด ทุกความลับที่ฉันเปิดเผยยังไม่เทียบกับสิ่งที่กำลังจะปรากฏ ชายคนนั้นยื่นเอกสารไปตรงหน้าคู่หมั้นของฉัน สายตาของเขาเต็มไปด้วยคำถาม ทุกคนในงานเริ่มกระซิบกันเบาๆ ความตึงเครียดสูงขึ้นราวกับลูกไฟที่พร้อมระเบิด และฉันรู้ว่าคืนนี้ยังไม่จบง่ายๆ พี่สาวฉันยืนแข็งทื่อน้ำตาไหลริน คู่หมั้นของฉันก้มลงมองเอกสารด้วยความตกใจ และฉันยิ้มบางๆ รู้สึกถึงพลังของความจริงที่ถูกซ้อนทับด้วยความลับที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เคยคิด แขกในงานหลายคนเริ่มถามคำถาม แต่ไม่มีใครได้รับคำตอบทันที ทุกสายตาจับจ้องไปที่ชายปริศนา และทุกคนรู้สึกได้ว่าเหตุการณ์ที่จะตามมานี้จะเปลี่ยนชีวิตทุกคนไปตลอดกาล ฉันถอนหายใจช้าๆ รู้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป ฉันได้สร้างความตื่นเต้นและความสะใจแบบที่ไม่มีใครลืมคืนนี้ได้แน่นอน และแล้วเสียงหัวใจของทุกคนก็เริ่มเต้นรัวขึ้น เหมือนทุกวินาทีที่ผ่านไปกำลังพาเราทุกคนเข้าใกล้จุดระเบิดของความลับที่แท้จริง คู่หมั้นของฉันก้มลงมองเอกสาร ชั่ววินาทีเหมือนเวลาแข็งตัว สีหน้าเขาเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วจากความสับสนเป็นความตกใจ และสุดท้ายเป็นความโกรธ พี่สาวฉันก้มหน้าลงรู้ว่าความลับที่ซ่อนมานานกำลังถูกเปิดเผย น้ำตาไหลรินแต่เธอก็ไม่กล้าพูดอะไร แขกในงานทั้งหมดเงียบสงัดราวกับกลัวเสียงของตัวเองจะทำลายความตึงเครียด ชายปริศนายื่นเอกสารให้คู่หมั้นของฉัน และเขาก็พูดด้วยเสียงเรียบแต่เต็มไปด้วยน้ำหนัก ทุกสิ่งที่คุณคิดว่าปลอดภัย มันไม่ใช่ความจริง คู่หมั้นของฉันก้าวถอยหลังหนึ่งก้าวสายตาของเขาจับจ้องมาที่ฉัน เธอเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยหรือ คำถามนั้นทำให้ฉันรู้สึกถึงแรงดึงดูดของความจริง แต่ฉันยืนตัวตรงสายตาเย็นชาพร้อมยิ้มบางๆ ทุกคนในงานเริ่มขยับตัวบางคนกระซิบกันเบาๆ เสียงหัวใจของฉันเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนทุกคนในห้องได้ยิน และฉันรู้ว่าตอนนี้ไม่มีใครจะเหมือนเดิมอีกต่อไป ชายปริศนาหันมามองพี่สาวฉัน เธอคิดว่าปกป้องตัวเองได้แต่ทุกอย่างมีพยานและหลักฐานหมดแล้ว พี่สาวฉันสั่นเทาราวกับโลกทั้งใบพังทลายลงบนหัวเธอ ฉันก้าวเข้ามาใกล้ชายปริศนา ยิ้มบางๆมองฉัน รู้สึกถึงพลังบางอย่างที่กำลังเปลี่ยนทุกความสัมพันธ์ในงานนี้ คู่หมั้นของฉันยังคงยืนตัวแข็ง แต่สายตาของเขาเริ่มมองฉันแตกต่างออกไป คืนนี้ทุกความจริงจะเปิดเผย เสียงฉันชัดเจนและเย็นชา แขกทุกคนจับตามองด้วยความตื่นเต้นและหวาดกลัว เหมือนทุกวินาทีที่ผ่านไปกำลังพาเราเข้าใกล้จุดระเบิดของความลับที่แท้จริง แล้วชายปริศนาก็ยิ้มมุมปาก และบางสิ่งจะไม่มีวันกลับไปเหมือนเดิมอีก ห้องเงียบสงัด ทุกสายตาจับจ้องมาที่ฉัน คู่หมั้นและพี่สาว และในใจของทุกคนเริ่มเกิดคำถาม สิ่งที่เรารู้ทั้งหมดเป็นเพียงเศษเสี้ยวของความจริงเท่านั้น ฉันถอนหายใจช้าๆ รู้ว่าคืนนี้ยังไม่จบง่ายๆ ความตึงเครียดและความลับที่ซ่อนอยู่กำลังจะระเบิด และทุกชีวิตในงานนี้กำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล เสียงหัวใจทุกดวงในงานเต้นรัว คู่หมั้นของฉันยืนตัวแข็ง แต่สายตาของเขาเต็มไปด้วยความลังเล เขาเริ่มค่อยๆ เปิดเอกสารนั้นออก ทุกคำทุกตัวอักษรเหมือนมีพลังทำให้ห้องนี้เย็นลงทันที พี่สาวฉันก้มหน้าลงน้ำตาไหลแรงขึ้น เหมือนโลกทั้งใบพังทลายลงบนตัวเธอ ทุกการกระทำที่เธอเคยคิดว่าปกปิดได้ตอนนี้ถูกเปิดเผยหมด ฉันก้าวถอยหลังเล็กน้อยมองดูความสับสน ความกลัว และความเจ็บปวดที่สะท้อนในสายตาของทุกคน โลกทั้งโลกในห้องนี้เหมือนหยุดหมุน แขกทุกคนแทบไม่กล้าหายใจ เหมือนทุกวินาทีผ่านไป เต็มไปด้วยความตึงเครียดจนแทบระเบิด ชายปริศนาก้าวเข้ามาใกล้ รอยยิ้มเย็นชาแต่เต็มไปด้วยความมั่นคง ทุกอย่างที่ซ่อนอยู่ตอนนี้เปิดเผยแล้ว เสียงเขาดังชัดเจนทำให้ความเงียบในห้องแผ่ซ่าหนักขึ้น คู่หมั้นของฉันมองฉัน สายตาของเขาสับสนและเต็มไปด้วยคำถาม ฉันยิ้มบางๆ แต่ในใจรู้ว่าฉันกำลังควบคุมสถานการณ์นี้ ความจริงที่ฉันเปิดเผย เพียงแค่จุดเริ่มต้นของสิ่งที่กำลังจะเกิด พี่สาวฉันก้าวถอยหลังอีกครั้ง เหมือนทุกความมั่นใจของเธอพังทลายลงต่อหน้าทุกคน และแล้วเสียงมือถือดังขึ้นเสียงแจ้งเตือนที่ไม่คาดคิด ทุกคนหันไปมอง ฉันรู้ทันทีว่านี่คือสัญญาณของความลับอีกชั้นหนึ่ง ความจริงที่ซ่อนอยู่มากกว่าที่ใครเคยคิดกำลังจะโผล่ขึ้นมา ฉันถอนหายใจลึกๆ รู้สึกถึงความตื่นเต้นและความสะใจที่ผสมกับความไม่แน่นอน คืนนี้ยังไม่จบง่ายๆ และสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไป จะเปลี่ยนทุกชีวิตในงานนี้ไปตลอดกาล เสียงมือถือดังอีกครั้ง ทุกคนหันไปมองด้วยความตกใจ คู่หมั้นของฉันหยุดชะงักสายตาเต็มไปด้วยความสับสนและสงสัย พี่สาวฉันยืนตัวแข็งน้ำตาไหลรินแต่เธอก็ไม่กล้าพูดอะไร ชายปริศนายิ้มบางๆแล้วยื่นมือไปคว้าเอกสารอีกชุดหนึ่ง นี่คือสิ่งที่ทุกคนคิดว่าไม่เคยมีใครรู้ แต่ตอนนี้ทุกอย่างเปิดเผยแล้ว เสียงเขาชัดเจนทำให้ความตึงเครียดในห้องพุ่งสูงถึงขีดสุด ฉันก้าวเข้าไปใกล้เริ่มรู้สึกถึงแรงดึงดูดของความลับอีกชั้น คู่หมั้นของฉันค่อยๆเปิดเอกสาร ทุกบรรทัดทุกคำทุกภาพ ชัดเจนจนใจทุกคนสั่น และแล้วความจริงบางอย่างก็โผล่ออกมาเหนือความคาดคิด พี่สาวฉันก้มหน้าลงสั่นเทารู้ว่าไม่สามารถแก้ไขอะไรได้อีก แขกทุกคนเริ่มกระซิบกันเบาๆ เสียงหัวใจของทุกคนเต้นแรงจนเหมือนทุกวินาทีจะระเบิดออกมา ฉันถอนหายใจช้าๆ รู้สึกถึงพลังแห่งความจริง ที่ผสมกับความสะใจ สายตาของคู่หมั้นของฉันจับจ้องมาที่ฉัน และในใจฉันรู้ว่าคืนนี้ยังไม่จบง่ายๆ จังหวะเวลาที่ทุกคนคิดว่าจะสงบกลับพลิกผัน ชายปริศนายิ้มมุมปากแล้วยื่นโทรศัพท์เครื่องหนึ่งให้ฉัน นี่คือสิ่งที่คุณต้องดูด้วยตาคุณเอง ฉันรับโทรศัพท์มือสั่นเล็กน้อย เปิดหน้าจอและภาพที่เห็นทำให้ใจฉันเต้นแรง เป็นหลักฐานอีกชุดหนึ่งที่ไม่มีใครเคยเห็น มันสามารถเปลี่ยนทุกชีวิตที่อยู่ในห้องนี้ได้อีกครั้ง ความเงียบครอบคลุมทุกมุม สายตาของทุกคนจับจ้องมาที่ฉัน ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความตึงเครียด และฉันรู้ทันทีความลับที่แท้จริงกำลังจะระเบิดออกมาในไม่ช้า ฉันยิ้มบางๆแต่ในใจเตรียมพร้อม คืนนี้ไม่มีใครเหมือนเดิมอีกต่อไป และทุกชีวิตที่อยู่ตรงนี้จะต้องเผชิญกับความจริงแบบไม่ทันตั้งตัว ฉันกดดูโทรศัพท์อย่างช้าๆ ภาพที่ปรากฏบนหน้าจอทำให้ฉันสะดุ้ง มันคือคลิปวิดีโอที่ถ่ายเหตุการณ์ลับๆของพี่สาวฉัน ทุกการทรยศทุกการโกหกถูกบันทึกไว้ชัดเจนจนไม่มีข้อแก้ตัว พี่สาวฉันตัวแข็งน้ำตาไหลแรง เสียงสะอื้นของเธอดังลอยไปทั่วห้อง คู่หมั้นของฉันก้าวเข้ามาใกล้เหมือนต้องการเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น แต่สายตาของเขาเริ่มสับสน เต็มไปด้วยความโกรธและเจ็บปวด ชายปริศนายืนยิ้มมุมปาก ทุกสิ่งที่คิดว่าปกปิด ตอนนี้ไม่มีอะไรซ่อนอยู่ เสียงเขาชัดเจนจนทุกคนแทบกลั้นหายใจ แขกทุกคนเริ่มกระซิบกันเบาๆ ความตึงเครียดสูงขึ้นจนแทบสัมผัสได้ ฉันยืนตัวตรงสายตาจับจ้องไปที่พี่สาว รู้สึกถึงความสะใจและความแข็งแกร่งในใจ นี่คือสิ่งที่คุณซ่อนมานาน ฉันพูดเสียงเรียบแต่เต็มไปด้วยอำนาจ พี่สาวฉันก้มหน้าลงรู้ว่าคืนนี้เธอไม่สามารถหนีความจริงได้อีก คู่หมั้นของฉันหยิบโทรศัพท์ไปจากมือฉัน สายตาของเขาเปลี่ยนไปทันที เขาเห็นทุกอย่างด้วยตัวเอง ความเข้าใจความช็อกและความโกรธปะปนกันจนไม่สามารถอธิบายได้ ทุกคนในงานนิ่งเงียบ เหมือนเวลาหยุดหมุน โลกทั้งโลกของเรากำลังถูกความจริงครอบงำ ทุกความสัมพันธ์ทุกความรู้สึกกำลังเปลี่ยนไปในพริบตา แล้วเสียงเตือนอีกครั้งดังขึ้น ทุกคนหันไปมอง ชายปริศนายิ้มมุมปาก และนี่เพียงแค่จุดเริ่มต้น ความเงียบและความตึงเครียดครอบคลุมทุกมุม ทุกสายตาจับจ้องไปที่ฉัน และฉันรู้ทันที คืนนี้ยังไม่จบง่ายๆ ความลับที่แท้จริงกำลังจะระเบิดออกมาในไม่ช้า และทุกชีวิตในงานนี้จะไม่มีวันกลับไปเหมือนเดิมอีก สายตาของทุกคนจับจ้องมาที่ฉันมือทุกคนเกร็งเล็กน้อย คู่หมั้นของฉันก้มลงมองโทรศัพท์น้ำเสียงของเขาเย็นชาแต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด นี่มัน ทั้งหมดจริงหรือ คำถามของเขาทำให้หัวใจฉันเต้นแรงขึ้น ฉันพยักหน้าเบาๆรู้สึกถึงพลังของความจริงที่ฉันถืออยู่ พี่สาวฉันสั่นเทาน้ำตาไหลริน เธอไม่สามารถเถียงอะไรได้ทุกสายตาในห้องจับจ้องเธอเหมือนตัดสินเธอไปเรียบร้อยแล้ว แขกบางคนเริ่มกระซิบกันเบาๆ ความเงียบและความตึงเครียดคลี่คลายเป็นความสับสนและความตกใจ ชายปริศนาก้าวเข้ามาใกล้ฉายรอยยิ้มเย็นชา ทุกอย่างที่คุณคิดว่าปกปิดตอนนี้เปิดเผยหมดแล้ว เสียงเขาดังชัดจนทุกคนสะดุ้ง และแล้วเขาเปิดเอกสารอีกชุดหนึ่ง มันคือหลักฐานเพิ่มเติมที่ทำให้ทุกสิ่งเหนือความคาดคิด คู่หมั้นของฉันหยุดชะงักเหมือนใจเขาจะหยุดเต้น และในขณะนั้นโทรศัพท์อีกเครื่องส่งข้อความแจ้งเตือน ทุกคนมองตาม ข้อความนั้นมาจากคนที่ไม่มีใครคาดคิด และมันบอกว่ายังมีความจริงอีกชั้นหนึ่งซ่อนอยู่ ความเงียบปกคลุมทุกมุมห้อง ทุกสายตาจับจ้องมาที่ฉัน หัวใจฉันเต้นแรงเหมือนรู้ว่าคืนนี้ความลับทั้งหมดยังไม่จบ พลังความสะใจและความตึงเครียดปะปนกันจนแทบรับไม่ไหว ฉันถอนหายใจช้าๆ รู้ว่าทุกชีวิตในงานนี้กำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล และสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไป ไม่มีใครสามารถคาดเดาได้ ชายปริศนายิ้มมุมปากแล้วพูดเพียงคำเดียว ถึงเวลาที่ทุกคนต้องรู้ ความจริงที่แท้จริงแล้ว ความตึงเครียดพุ่งสูงสุด ทุกสายตาไม่กระพริบ ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความตื่นเต้น และฉันรู้คืนนี้จะไม่มีใครออกจากงานนี้เหมือนเดิมอีก ชายปริศนาก้าวเข้ามาใกล้ รอยยิ้มของเขาเย็นชาแต่เต็มไปด้วยความมั่นใจ เขายื่นโทรศัพท์อีกเครื่องให้ฉัน นี่คือสิ่งสุดท้ายที่ทุกคนควรรู้ ฉันรับโทรศัพท์มือสั่นเล็กน้อย เปิดหน้าจอและเห็นภาพถ่ายและคลิปวิดีโอที่ทำให้ฉันแทบชัก มันคือหลักฐานที่จับพี่สาวฉันกำลังวางแผนทุกอย่าง ทุกคำพูดทุกการไถรถ ทุกความเจ้าเล่ห์ถูกบันทึกไว้ชัดเจน พี่สาวฉันก้าวถอยหลังน้ำตาไหลแรง เธอไม่สามารถเถียงอะไรได้อีก แขกในงานทั้งหมดเงียบสงัด ความตึงเครียดในห้องพุ่งสูงถึงขีดสุด ทุกคนเหมือนกำลังรอฟังคำตอบที่แท้จริง คู่หมั้นของฉันหยิบโทรศัพท์จากมือฉัน สายตาของเขาเต็มไปด้วยความตกใจและเจ็บปวด เขาก้มลงมองหลักฐานทีละอย่าง และทุกอย่างทำให้เขาต้องนิ่งงัน ชายปริศนาพูดเสียงเรียบแต่เต็มไปด้วยอำนาจ คืนนี้ทุกความลับจะถูกเปิดเผย และไม่มีใครหนีความจริงได้ ฉันถอนหายใจช้าๆ รู้สึกถึงความสะใจที่ผสมกับความตึงเครียด โลกทั้งโลกของเรากำลังเปลี่ยนไปในพริบตา แขกทุกคนจับตามองเราอย่างตื่นตระหนก พี่สาวฉันก้มหน้าลงรู้ว่าชีวิตเธอคืนนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และแล้วเสียงมือถืออีกเครื่องดังขึ้น ข้อความจากเบอร์ที่ไม่มีใครรู้จักปรากฏบนหน้าจอ ทุกคนหันมามองฉัน สายตาของทุกคนเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความหวาดกลัว ฉันยิ้มบางๆ รู้ว่าความจริงยังไม่จบ และสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปจะเปลี่ยนทุกชีวิตที่อยู่ตรงนี้ไปตลอดกาล ชายปริศนาพูดเพียงคำเดียว ถึงเวลาที่ทุกคนต้องเผชิญหน้ากับความจริงทั้งหมด ความเงียบครอบคลุมทุกมุม ทุกสายตาไม่กระพริบ ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความตื่นเต้น และฉันรู้ทันทีคืนนี้ไม่มีใครจะออกจากงานนี้เหมือนเดิมอีก ฉันมองไปที่ทุกคนในห้อง หัวใจเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมา ทุกสายตาจับจ้องมาที่ฉันคู่หมั้นและพี่สาว ความตึงเครียดในอากาศหนาแน่นราวกับลมพายุที่กำลังจะระเบิด ชายปริศนาก้าวเข้ามาใกล้ รอยยิ้มของเขาเย็นชาเต็มไปด้วยความมั่นใจ ทุกสิ่งที่คิดว่าปกปิด ตอนนี้ไม่มีอะไรซ่อนอยู่แล้ว เขาพูดช้าๆ แต่เสียงหนักแน่นทำให้ทุกคนขนลุก ฉันกดดูโทรศัพท์อีกครั้ง ภาพวิดีโอปรากฏเต็มหน้าจอ มันเป็นคลิปที่พี่สาวฉันวางแผนแย่งคู่หมั้นของฉัน ทุกคำพูดทุกรอยยิ้ม ทุกการโกหก ถูกบันทึกอย่างชัดเจน พี่สาวฉันก้าวถอยหลังตัวสั่นมือเกร็งน้ำตาไหลริน แขกทุกคนเงียบสงัด ความอับอายและความตกใจของเธอเต็มห้อง ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะหายใจดัง คู่หมั้นของฉันยืนตัวแข็ง สายตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและสับสน เขาหยิบโทรศัพท์ออกมาดูเอง ทุกภาพทุกข้อความทำให้สีหน้าเขาเปลี่ยนจากสับสนเป็นตกใจ และสุดท้ายเป็นความโกรธ ฉันยิ้มบางๆ รู้สึกถึงความสะใจที่ซ่อนอยู่ ทุกสิ่งที่ฉันทำเพื่อคืนนี้ เพื่อความจริงกำลังสำเร็จ ชายปริศนายิ้มมุมปาก และนี่เพียงแค่จุดเริ่มต้นของสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป ทุกคนในห้องจับตามองเขา เสียงหัวใจเต้นแรงจนเหมือนทุกวินาทีจะระเบิด แล้วไฟในห้องสว่างพรึบหนึ่ง โทรศัพท์อีกเครื่องดังขึ้น ข้อความปรากฏบนหน้าจอทุกสายตาหันไปมองฉัน มันเป็นข้อความที่เปิดเผยความลับอีกชั้นหนึ่ง ความจริงที่ไม่มีใครคาดคิดกำลังจะทำให้ทุกชีวิตในห้องนี้พังทลาย ฉันถอนหายใจช้าๆ รู้ทันทีคืนนี้ยังไม่จบ และทุกสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปจะเปลี่ยนทุกชีวิตตลอดกาล ชายปริศนาพูดเพียงคำเดียว ถึงเวลาเผชิญหน้ากับความจริงทั้งหมด ความเงียบครอบคลุมทุกมุม ทุกสายตาไม่กระพริบ ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความตื่นเต้น และฉันรู้ไม่มีใครจะออกจากงานนี้เหมือนเดิมอีก ทุกคนในงานหยุดหายใจ สายตาของคู่หมั้นฉันจับจ้องมาที่ฉันเต็มไปด้วยคำถามและความเจ็บปวด พี่สาวฉันก้มหน้าลงน้ำตาไหลริน เธอรู้แล้วว่าชีวิตของเธอคืนนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ชายปริศนายิ้มมุมปากแล้วยื่นโทรศัพท์เครื่องหนึ่งให้ฉัน นี่คือสิ่งสุดท้ายที่ทุกคนต้องเห็น ฉันรับมันด้วยมือสั่นเล็กน้อย เปิดหน้าจอและภาพที่เห็นทำให้หัวใจฉันหยุดเต้น คลิปวิดีโอและข้อความปรากฏชัดเจน มันไม่ใช่แค่หลักฐานของพี่สาวฉัน แต่รวมถึงการวางแผนของใครบางคนที่ซ่อนอยู่ ทุกคำพูดทุกการเคลื่อนไหวทุกรอยยิ้ม ถูกบันทึกไว้อย่างแม่นยำ ไม่มีใครสามารถปฏิเสธความจริงนี้ได้ พี่สาวฉันก้าวถอยหลังตัวสั่นน้ำตาไหล เธอไม่สามารถเถียงอะไรได้อีก แขกทุกคนเงียบสงัด ความอับอายและความตกใจของเธอครอบคลุมทั้งห้อง ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะหายใจดัง คู่หมั้นฉันหยิบโทรศัพท์ออกมาดูเอง สีหน้าเขาเปลี่ยนจากสับสนเป็นตกใจ และสุดท้ายเป็นความโกรธ เขาก้มลงมองฉัน สายตาเต็มไปด้วยคำถามและความเข้าใจบางอย่าง ฉันยิ้มบางๆ รู้สึกถึงพลังของความจริงที่ฉันถืออยู่ ชายปริศนายิ้มมุมปาก นี่คือเพียงจุดเริ่มต้น ความจริงที่แท้จริงยังซ่อนอยู่มากกว่านี้ ทุกคนในงานจับตามอง หัวใจทุกดวงเต้นรัว ความตึงเครียดสูงสุดจนเหมือนทุกวินาทีจะระเบิด ฉันถอนหายใจช้าๆ รู้ทันทีคืนนี้ยังไม่จบ และทุกสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปจะเปลี่ยนทุกชีวิตในงานนี้ตลอดกาล สายตาของทุกคนจับจ้องไปที่ฉัน คู่หมั้นฉันยืนตัวแข็ง พี่สาวฉันก้มหน้าลง และชายปริศนาพูดเพียงคำเดียว ถึงเวลาที่ทุกคนจะต้องเผชิญหน้ากับความจริงทั้งหมด ความเงียบครอบคลุมทุกมุม ทุกสายตาไม่กะพริบ ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความตื่นเต้น และฉันรู้ทันทีไม่มีใครจะออกจากงานนี้เหมือนเดิมอีก ฉันวางโทรศัพท์ลงเบาๆ ความเงียบปกคลุมทั้งห้อง ทุกคนยังคงมองมาที่ฉันคู่หมั้นและพี่สาว แต่ตอนนี้ความจริงทั้งหมดได้ปรากฏแล้ว คู่หมั้นของฉันถอนหายใจลึก สายตาของเขาเปลี่ยนไปจากความสับสนและโกรธ เป็นความเข้าใจความไว้วางใจ และความรักที่แท้จริง เขาจับมือฉันไว้แน่น เหมือนบอกว่าเขาอยู่ข้างฉันเสมอ พี่สาวฉันก้มหน้าลงน้ำตาไหลริน เธอเงียบ และในความเงียบนั้นฉันเห็นความสำนึกผิด เธอรู้แล้วว่าการทรยศครั้งนี้ทำร้ายทุกคน และเธอจะต้องเริ่มต้นใหม่ ไม่ใช่กับฉัน แต่กับชีวิตของเธอเอง ชายปริศนายิ้มบางๆแล้วก้าวถอยหลัง เขาเป็นเพียงผู้ส่งสัญญาณของความจริง ทุกคนในงานเริ่มถอนหายใจ และเสียงหัวเราะเบาๆก็กลับมาครอบคลุมบรรยากาศ ความตึงเครียดค่อยๆคลายลง ฉันมองรอบตัว แสงไฟอบอุ่นสายตาของแขกเริ่มมีรอยยิ้ม กลิ่นดอกไม้ยังคงหอมฟุ้งแต่ตอนนี้มันเต็มไปด้วยความสงบและความชัดเจน โลกทั้งโลกของเราเปลี่ยนไปแต่ไม่ใช่ในทางที่ทำลาย มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ ด้วยความจริงและความเข้มแข็ง คู่หมั้นของฉันก้มลงกระซิบข้างหูฉัน เราจะก้าวไปด้วยกันไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันยิ้มตอบมือของเราจับกันแน่น เหมือนทุกความเจ็บปวดที่ผ่านมาถูกแทนที่ด้วยความหวัง พี่สาวฉันค่อยๆก้าวออกไปจากแสงไฟ รู้ว่าเส้นทางของเธอเองต้องเริ่มต้นใหม่ และฉันรู้ว่าคืนนี้ไม่เพียงแต่เผยความจริง แต่ยังสอนให้ทุกคนเห็นคุณค่าของความซื่อสัตย์ความอดทน และความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่ซ่อนอยู่ แสงไฟในห้องสว่างเต็มที่ เสียงหัวเราะเสียงพูดคุยกลับมาเต็มงาน แต่ความทรงจำของความตึงเครียดและความลับจะอยู่ในใจทุกคนตลอดไป คืนนี้ทุกความเจ็บปวดและความทรยศได้กลายเป็นบทเรียน และทุกคนก็พร้อมจะก้าวไปข้างหน้าด้วยความจริงและความเข้มแข็ง